ตอนนี้คุณกำลังสงสัยใช่ไหมคุณประธาน
ใช่
คุณกำลังสงสัยว่าใครจะเป็นอะไรคุณอยากให้ทุกคนเนี่ยยืนยันความบริสุทธิ์แล้วก็บอกว่าตัวละครคุณเป็นอะไรใช่ไหมครับ
ผม
แก้ตัว
เป็นคนดีครับถ้าอยากว่าผมเป็นคนดีไม่ดีก็เดินตามมาครับไปทำภารกิจด้วยกัน
พูดซะน่ากลัวเลย
เป็นคนดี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 
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสองคนเนี่ยนะ ที่กำลังแบบคิดจะฆ่าคนอื่นอ่ะผมว่าคุณเนี่ยกลับตัวได้ก็กลับตัวซะอย่าเป็นคนชั่วเลยนะครับ
คนพูดอย่างเงี้ยร้อยทั้งร้อยเป็น impostor แน่นอน
ไม่ใช่ครับส่วนตัวละครผมชื่อภาวลิตนะฮะผมตัวสีเหลืองอ่อนนะฮะใส่ชุดทหารนะครับผม
อ๋อเป็นทหารเลยฮะ
ใช่ครับผมเป็นทหารครับ
ทหารในคราบ impostor แล้วเหรอเนี่ยอุ้ย เขาคือใครเขาคือใครเจบัณฑิตมีเจ็ทแล้วหนึ่งมีเจ็ทอีกคนหนึ่งคือใคร
รับบทเป็นเจบัณฑิตนะครับวันนี้
เอ้าคุณดุลเหรอเอาโคแฟนคลับเจ็ทบัณฑิตปะเนี่ย มาตั้งชื่อตามเขาเนี่ย
ดูจากชื่อก็น่าจะรู้เป็นคนดีอยู่แล้วไม่ต้องถามนะว่าเป็น
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ชื่อเจ็ทอะคือคนชั่ว
คุณมาด้วยกันเนี่ย
เจ็ทเป็นคนชั่ว
ฆาตกรชัวร์
ต่อไป ซี ที อาร์ ล่ะฮะแนะนำตัวซะหน่อยฮะมีอะไรจะถมถุยไหม
ครับ Copter นะครับผม ซี ที อาร์ รู้กันอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรครับผมก็เนี่ยครับตัวสีเหลืองใส่ชุดตำรวจคนดีครับ
ง่ายๆอย่างนี้เหรอเหลือใครอ่ะอุ้ยพี่ Kimmon นี่ไงยังไม่ได้เดินมาเจอพี่คิมเลย
Kimmon ครับรับบทเป็นตัวละครตัวหัวม่วงๆนะครับ
อ๋อเป็น impostor
ใหญ่ก็คน impostor ไม่หัวม่วงหรอกครับเพราะว่าปกติเวลาโดนเขาตีโดนเขาทุบจนหัวม่วงหมดแล้วครับเป็นคนดีที่โดนกระทำครับ ผมคาดเดาว่าเกมนี้ผมจะได้เล่นอยู่แป๊บเดียวครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ตายแล้ว
เฮ้ยก็พี่เป็น impostor ไม่ใช่หรอ
แต่ impostor จะโดนฆ่าได้ยังไงล่ะเนี่ยคนดีเลยนะครับผม
เริ่มครับทุกคน ผมตามใครดีอะ เอ๊ะ เนี่ยคนนี้เขาดูเล่นไม่เป็นที่สุดเลยอะคนเนี้ยคนเนี้ย <laughs> ผมจะรอดูเขาตายเนี่ย เกมนี้เอาจริงๆทุกคนเป็นมิตรกันมากเลยเนี่ย ไม่ทำอะไรกันเลย เขาไม่เล่นกันหรอเขาเขาไม่คิดจะแบบฆ่าใครสักคนเลยเหรอ เอ้าแล้วผมเดินหาใครไม่เจอแล้วทีนี้อ๋อนี่ไงนี่ไง ซี ที อาร์ จดจดจ้องจ้องอยู่นานนะเอ้าเรียบร้อย กระตาเลยเห็นกระตาเลย ชัดเจนมากอ่ามีคน report แล้วฮะ
ผมเจอศพ
เจอศพที่ไหนฮะ
ก็คือ พี่พี่คอปนอนอยู่แล้วแต่ผมไม่เห็นใครเลย ไม่ชัดฮะอันนี้มูลไม่ชัดเลยผมไม่เห็นใครแต่ผมสงสัยนะผมคิดว่าอาจจะเป็นสโนว์แมนเพราะคุณสโนว์แมนเขาโหวตเร็วมากเหมือนเขาแบบกำลังจะหนีความผิดอะไรสักอย่าง
ผมไม่เคยมุดท่อครับแล้วถ้าคุณอยากแพ้คุณก็โหวตผมเลยครับแค่นั้นเลย
เฮ้ย
ถ้าคุณไม่อยากชนะคุณก็โหวตผมไปเลย
มีพยานไหมคุณมีพยานไหม
เดินไปเจอสโนว์แมนที่ห้องน้ำมันครับ
ใช่ครับกำลังเติมน้ำมันอยู่ฮะเดี๋ยวยาน
แล้วก็หลังจากนั้นไปเจอเอ่อคุณเจทีครับดูแบบหน้าสั่นๆแบบแปลกๆครับผมก็ไม่แน่ใจครับ
หน้าสั่นแปลก
ๆก็รู้ว่าศพมันอยู่หน้ายานเหรอ
ใช่หน้ายานเลยครับ
หน้ายานผมเพิ่งเดิน มันคิดว่ามันจะตายก่อนออกซิเจนหรือหลังออกซิเจนนะ
เออผมเป็นคนแก้ออกซิเจนด้วยครับขอขอยืนยันตัวตนครับ
ก็ไปด้วย
เกมนี้ไม่มีใครยอมใครเนาะ
ผมผมอยู่ตรงออกซิเจนเสร็จแล้วผมไปตรง emergency แล้วผมเลี้ยวซ้ายไปผมเจอศพเลยผมจะเอาเวลาไหนไปฆ่า
แสดงว่าเขาอาจจะแบบว่ากดก่อนได้แล้วค่อยฆ่าแสดงว่าศพมันอาจจะใหม่มากเพราะฉะนั้นเจ็ทก็มีโอกาสเพราะว่าเจ็ทอ่ะเป็นคนแก้ศพอยู่เอ้ยแก้แก้แก้ออกซิเจนอยู่ใช่ไหม
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อาจจะฆ่าแล้วก็แล้วก็ไปออกซิเจนก็ได้
เอาแล้วเจอคนมองเกมขาด
ถ้าพี่คิดแบบนี้ผมเสียใจมากพี่คิมผมบอกเลย
มันเป็นการวิเคราะห์มันเป็นการวิเคราะห์มันเป็นการวิเคราะห์
ตอนนี้มีจำเลยสองคนนะเป็นคุณสโนว์แมนนะพี่แบงค์กับคุณเจษเจที
เอางี้ดีกว่า
ใจเย็นนะทุกคน
ผมขอถามได้ไหมฮะท่านประธานนะ
ครับผมครับ
เหลือแปดสิบวินะ
Copter ใครฆ่าคุณครับ
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ก็ถามเกิน
ตายเขาพูดไม่ได้
เขาตายแล้ว
ถามเกินอันนี้ถามเกิน
ผมบอกเลย
คุณ ซี ที อาร์ ตายฟรีนะคุณ ซี ที อาร์ ตายฟรีนะ
เออวิญญาณอาฆาตแน่ตายฟรีขนาดนี้มึงเจอวิญญาณอาฆาตเจอ
เดี๋ยวเริ่มเกมนะปิดไมค์นะฝั่งนู้นเขาพลาดมากเลยนะทีม Imposter ทำไมเขาไม่ฆ่าพี่คิมก่อนเขาไม่รู้หรือว่าพี่คิมมาเซียนเกมนี้มากๆเลยอะไปไหนแล้วว่าบุคคลน่าสงสัยอ่านี่ไงเจอแล้วผมว่าพี่คิมน่าจะเป็นรายต่อไปแน่นอนจากการคาดเดาของผมละผมเล็งแล้วว่าคนนี้แน่ๆเอ้า
เราเดินมาเป็นก้อนเลยจากข้างล่างใช่ไหมเราตอนแรกอยู่
จากข้างบน
แล้วเราก็เลี้ยวลงมาผ่านในห้องกลางข้างล่างขึ้นมาปุ๊บเลี้ยเซตนั้นน่ะไม่น่าใช่ทั้งเซตเลย
ทีนี้ก็เหลือแบงค์ทีเจ็ตสโนแมนแล้วก็เจ็ตบัณฑิตก็คือ
ผมว่าผมเดินกับพวกคุณนะเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้ไอ้เจ็ตไอ้เจ็ตเหมือนจะเดินกับเราด้วย
ผมเดินกับพวกคุณ
ใช่ใช่
ให้เจ็ตรอดตัวไป
ไอ้ดุลหรือเปล่า
อ่าดุลดุลให้โอกาส
ดุลไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ผมก็คือเจ็ตบัณฑิตไงผมวิ่งมากับพวกพี่
คือ เจ ที ก็ เจ ที ก็วิ่งมาใช่ไหมเจ ที ก็วิ่งมาใช่ไหม
ดุลมีพิรุธดุลมีพิรุธ
โอ้มีพิรุธได้ใช่
โอเคงั้นก็ชัดแล้วเราเราเหลือเราเหลือไอ้สองแบงค์ไอ้สองแบงค์นรกอ่ะทั้งคู่เลย
คุณเห็นหลอดเขียวๆข้างบนไหมที่มันจะเต็มได้เนี่ยมันเป็นเพราะผมนะนี่
เพราะมึงฆ่าช้างไงแล้วก็เลยจะเต็มแล้ว
ใจเย็นครับพี่คิมใจเย็นหรือเปล่า
แบงค์ทีแบงค์ทีผมว่าแบงค์ทีชัวร์
เอาดิเอาสมมตินะถ้าเกิดถ้าเกิดผมไม่ใช่สมมติว่าถ้าถ้าผมโดนโบดนะผมว่าต้องเป็นพี่คิมกับพี่เฟอร์
อย่าคุณอย่าคุณอย่า
ผมว่าใช่
คุณอย่าคุณแบงค์ทีคุณพยายามผลักผลักใสอยู่
ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น
เป็นพี่คิมไม่พี่เฟอร์ก็
ทุกคนทีละคนทีละคน
ผมหมดเจ็ดบัณฑิตนะ
โอ้เสียงเชียร์ตอนนี้แบบแตกกันไปหมดเหลือเจ็ดบัณฑิตคนเดียวนะที่ยังไม่โบดโบดเป็นหรือเปล่าเจ็ดบัณฑิตอ่ะดุนอ่ะดุนอ่ะโหวตเป็นหรือเปล่าเอ้า
ดูเนี่ยตะกุกตะกัก
เอ้า คุณแบงค์ที โดนโยนออกไปก่อนเลย
ลาก่อย
สโนแมนคือใคร
แบงค์ทีไม่น่าใช่นะผมว่า
อ่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าใคร เราไปตามฆาตกรกันดีกว่า สามคนนี้เขาเล่นด้วยกันตลอดแล้วเขา safe นะเนี่ยดูดิ อยากเห็นภาพแบบพี่เฟอร์กี้หักหลังอะแล้วแบบเสียบพี่คิมตายไปเลยอย่างเงี้ย มาแล้วครับยมทูต ยังไงดีจดจดจ้องจ้องอยู่ตรงนี้สโนว์แมนเอาหลวมตัววิ่งตามเป็นศพหรือเปล่า เฮ้ยเขาลงท่อไปไหนอะ เอ้าเห็นกระตาเลยแล้วเขาหายไปเลย เฮ้ยสามคนนี้เขาไม่ไม่คิดจะแบบไปทำอย่างอื่นกันเลยเหรอ เขาจะเดินอยู่อย่างนี้ด้วยกันตลอดเลยเหรอเนี่ยคุณ Kimmon คุณพลซ่ากับเนี่ยพี่เฟอร์กี้เนี่ย มีเจ็ทบัณฑิตเจ็ทบัณฑิตเนี่ยก็คือดุลนะฮะทุกคนตอนนี้คือสี่คนนี้อยู่ด้วยกันนะ อ๋อตอนนี้ quest จะเต็มแล้วนะฮะทุกคนเต็มแล้วด้วยเอ้า victory เลย แพ้ไปแบบงงๆนะ impostor อะ
นะฮะผู้เล่นชนะครับ
เมื่อกี้สรุปนะฮะฝั่ง impostor ได้พ่ายแพ้ไป เป็นไงบ้างฮะ impostor คือใครครับผมยังไม่รู้เลยคนสุดท้ายอ่ะ
Impostor คือผมกับดุลครับดุลไม่ฆ่าใครเลยนะดุล
โอ้
ใช่ไหมเรา
ผมบอกแล้ว
คุณดุลคุณไม่ทำผลงานเลยอ่ะ
มันไม่พลาดหรอก sense เล่นเกมอ่ะ
ผมพยายามเนียนวิ่งกับคนอื่น
คุณแบงค์คุณแบงค์ขอโทษนะ
พี่คิมอ่านเกมเก่งมากเลยอ่ะ
อ่านเกมเก่งอะไรกูผิดหมดเลยที่พูดมา
ขำอ่ะตอนที่พี่คิมอ่ะเนี่ยแบงค์ทีเป็นอ่ะพี่เจษนั่งยิ้มสบายใจเลย
ไอ้ดูนี่ออกเลยไอ้ดูนี่แบบ
ยิ้มหวาน
ไอ้ดุนน่ะเดินมั่วเลยไม่ได้ทำอะไรเลยดุนน่ะ
กูวิ่งกับพี่คิมจริง
ๆ เออก็ดูมันอยู่จริงๆอ่ะ
อย่างเซ็ง
อ้าวแล้วก่อนนะแล้วบทลงโทษคืออะไรอ่ะคนแพ้
บทลงโทษเหรอฮะบทลงโทษให้คุณพูดแค่กอไก่ในการสื่อสาร
โอเคเพราะฉะนั้นในตานี้นะถ้าสมมติว่ามีการพูดคุยกันปุ๊บดุลกับเจษได้แค่กอไก่เท่านั้นเลยนะ
มีสิทธิ์พูดแค่คำว่าแบบพวกแบบกลมใกล้ๆกินโกดเกอร์อะไรประมาณนี้ ไหนลองดูลองพูดดิ
ตั้งแต่ตอนนี้ก็ต้องพูดแล้วนะตั้งแต่ตอนนี้ต้องเริ่มแล้วนะ
ใช่ตรงนี้ต้องเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
สามสองหนึ่ง action
ลองดูลองพูด
ไก่
ไม่กินข้าวหรือยังตอบตอบตอบ กินข้าวหรือยัง
แก้ว
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ถือว่าเข้าใจ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมให้เวลานะฮะสามนาทีในการฆ่าไปทุกคนลุย คุณเจษฎากรครับ ยังไงครับเนี่ย คุณเป็นฆาตกรตลอดไปไม่ได้นะคุณเจษฎากรนั่นมุดท่อหนีด้วยเอ้ามีคนเจอศพแล้วฮะทุกคน
เนี่ยมันกดยังไงวะเนี่ย
โอ้โห สองศพเลยเหรอนี่มันคดีอุกฉกรรจ์มากเลยนะ
โอ้โห เห็นตามตาเลยครับคือพลพลกับผมพูดพูดพร้อมกันคือพลอาจจะยังขำอยู่ผมพยายามรวบรวมสติฮะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับผม
เห็นไหมครับว่าเขาคือใคร
โอ้โหชัดเจนครับต้องให้พี่คิมบอกได้เลยครับ
เอา
ก็ผม
ชี้ตัวเลยครับ
เวลาเลย
ชี้ตัวเลยครับ
ชื่อเจ็ทครับคนชื่อเจ็ทครับครับเจ็ทบัณฑิต
เจ็ทบัณฑิตเหรอฮะ
ให้ผม
ใช่ฮะ
อ่าให้ดุลให้ดุลให้ดุล
ต้องพูดกอไก่ใช่ไหม
กอไก่ครับพูดกอไก่สิ
กล กลกิ้งออกมา
พูดไปพูดไป
กล ก่อนแต่กลกดปุ่มไม่เป็น
โอ้โหมีเหตุผลมากเลยนะที่พูดมาไหนพูดต่อสิ
มึงฟังออกด้วยเหรอ
ไม่รู้
กลุ่มกลุ่มกันกูกงไก่
เอาผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยดุล เรื่องนี้มันสำคัญจริงๆเป็นเรื่องปากท้อง
ปุ่มอ่ะ ปุ่มอ่ะมันจะขึ้นเลยดุลมันไม่มีทางมันเหมือนปุ่มคิวอ่ะดุลถ้าสมมุติว่าแบบมันโหวตได้มันจะขึ้นตรงนั้นเลย
ใกล้
ไม่มีทางไม่รู้หรอก
ก้างมันจะมีกังกีไอกีกอกีกอดกะกีกอกกับกระกึ้งกองควาก้าง
เออให้ให้ดุลพูดคนเดียวดีกว่ามึงไม่ต้องพูดด้วย
ขอโทษทีโทษทีไม่ใช่เนาะ
กากี้แก้วกงเป็น impostor กงก็ไม่ได้คิว
กอไก่กอไก่กิงโกเกอร์
กิงโกเกอร์เพราะกูไม่รู้ว่ากูเกินไหน
กูไก่กู
ไม่หมดเลย ตามใจ
เอาพลเห็นจริงใช่ไหมว่าตอนสับเลยใช่ไหมพล
เออยืนยันครับกล้ายืนยันครับ
เออ
ทุกคนเห็นด้วยเป็นเสียงเดียวกันนะฮะ
อันนี้ยืนยัน
อ่าใช่ไม่ใช่เดี๋ยวรู้กันฮะ อ่ามาเจอกับคุณเจษพี่คอปพี่คิมพี่เฟอร์กี้ เหมือนมีการแทรกซึมเกิดขึ้นเอ้า victory เลย quest สำเร็จ
Impostor ไม่มีวันชนะเอาจริงๆเดินไปด้วยกันขนาดนี้
ยังไงตอนนี้ก็ได้ผลสรุปแล้วนะ ว่าทีม crewmate เป็นฝ่ายชนะ เพราะว่า Imposter สองตาแรกคือเล่นไม่เป็น
นี่มัน balance อยู่มัน balance
คือตอนแรกผมเปิดหัวคิดว่าเราเข้มมากนะรู้เปล่าเราแบบเนี่ย Among Us นี่เราแบบไล่ฆ่ากันเข้มๆเลย โหเล่นเป็นบาร์บี้เลยเมื่อกี้ Imposter เล่นเป็นบาร์บี้เลยยังไงทุกคนก็สามารถจะไปกด follow ไอ จี ของ Star Hunter Twitter เพื่อแบบติดตามข่าวสารผลงานของพวกเราได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญ
ฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมซีรีส์รักวุ่นวายนายรสแซ่บด้วยนะครับ
เออมาหล่อเลย
ผมฝากซีรีส์อาการจะรักด้วยแล้วก็
เออปีหน้าเนาะอาการจะรัก
อาการจะรักเป็นเป็นยังไงฮะ ไหนลองทำท่าอาการจะรักให้ดูหน่อย
คนละอย่างกับไมเมดแมนนะ
เฮ้ย มีการข่มกันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวออกจากเกมแล้ว
ข่มมาข่ม
เดี๋ยวมันไม่ได้อยู่ในเกมแล้วใจเย็น
อันนี้นอกเกมแล้วป่ะ
มันคนจังหวะแบบจังหวะนรกมากอะ
<laughs>
โอเคฮะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่แบบเข้ามาร่วมสนุกกันนะฮะแล้วก็ได้บุญด้วยช่วยเชิญชวนกันให้คนมาบริจาคกันเยอะๆนะ
ทำบุญกันเยอะๆครับทำบุญกันเยอะๆ
อืมฝากมา
ก่อนไปมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าให้ดุลช่วยอ้อนให้คนมาบริจาคหน่อยดุลทำท่าเป็นแมวแล้วอ้อน
ครับก็มาช่วยกันบริจาคกันเยอะนะครับ
แมวแมวด้วย
แมวด้วยแมวด้วยทำมือเป็นแมวดิ
แล้วก็
เสื้อด้วยอย่างเงี้ย
ฉีกเสื้อ
sample หน่อยพี่
ไม่ sample ไม่ sample เอาเลยดุลพูดเลย
คิดว่าเอาน่ารักอ่ะ
เขาไม่ยอมจบคลิปให้นะ
โอ้ยโทษโทษตัดออก
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่เป็นไร
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอ่ะ
เชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย
อุ้ยเลยอ่ะ
เชิญชวนครับ
ขอบคุณมากครับได้อะไรไปเยอะเลยได้อะไรไปเยอะเลยทุกคน